โลกของเรา โลกที่ประกอบไปด้วยประชากรถึง 8,000 ล้านคน เรายังมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างของโลกของเราน้อยมาก โครงสร้างทางธรณีวิทยาภายในโลก ไม่ต่างไปจากหอมหัวใหญ่ ที่สามารถลอกเปลือกและเนื้อในเป็นชั้นๆ แต่ที่เป็นปริศนามากที่สุดก็คือแก่นโลกชั้นใน inner core ซึ่งอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลก 5-6,000 กิโลเมตร มหาวิทยาลัยปักกิ่งได้ตีพิมพ์ในวารสาร Nature Geoscience ว่าจากการศึกษาค้นคว้า จากการเก็บบันทึกคลื่นสั่นสะเทือน หรือคลื่นแผ่นดินไหวในอดีตพบว่า แกนโลกชั้นในได้หยุดหมุนหรือหมุนช้าลงเรื่อยๆ และคาดว่าจะหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถทราบว่า พฤติกรรมดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อมนุษยชาติเพียงใด ต่อการดำรงชีวิตบนโลกนี้ แกนกลางโลกเป็นลูกเหล็กร้อนทรงกลม มีส่วนผสมของนิกเกิล เส้นผ่าศูนย์กลาง 1,220 กิโลเมตร ซึ่งการหมุนของแกนกลางของโลก จะเปลี่ยนแปลงทุกๆ 6-70 ปีเลยทีเดียว จะมีการหมุนสลับไปมา ปี 2021 นักธรณีฟิสิกส์มหาวิทยาลัยออสเตรเลีย ANU ค้นพบหลักฐานใหม่ว่า แกนโลกประกอบไปด้วย 5 ชั้นไม่ใช่ 4 ชั้น อย่างที่คิดกัน แกนโลกไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันอย่างสม่ำเสมอ และจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าแกนโลกหยุดหมุน หรือหมุนช้าลง หรือหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม จะทำอะไรให้เกี่ยวกับสภาพอากาศ หรือเกิดภัยพิบัติใดๆ